พี่น้องสบ,บายดีปฏนกรกมมาเจ็ดเก้าบนพี่น้องตะกี้ทิกตอกพี่น้องเนี่ยทิกตอกเห็นเป็นเ็ดขายเครื่องขายของอยู่พี่น้องดอกและพฤกมันกษ์ล้งพี่น้องหลายเรืกองเป็นกับพี่น้องอยู่กลางธรรมชาติพี่น้องคักๆธรร,รมชาติพี่น้องเผินกา เป็นกระสางสีสันพี่น้องบบเบิ่งคลิปเป็นบุกเฮียดพี่น้องมาเติมไม่เหมือนกันในอารมณ์ดีเนาะสบายดีพี่น้องมีมหาเมรมานีลาพี่น้องเลยเอาข่าวดีมาหามาหาเพิ่นนะข่าวดีมาให้เพิ่นพี่น้องเพิร์ดประหารรับจ้างลูกกราฮะขึ้นมาปวดว่าเกือบปดเจอะพี่น้องเลยขึ้นมาเร็วกว่านี้แลยปวดเจอะเพิ่นเพราะว่าอันนี้เพิ่นขึ้นมาแต่ง่ายที่เข่าพี่น้องมาที่เข่าเพราะงันกระตั้งมือปวดบ่า อยู่แถวบ้านบางไกรถ้าอ้อมเพือ่อนอ้อมข้าแข้งกับเพ็นหน้าพี่น้องเขียวง่าพี่น้องเย็นสบายน้าเผาทานพี่น้องมันก็นมีเตาเผาพี่น้องเนี่ยเผาทานพี่น้องเป็นคนสู่ชีวิตพี่น้องเลยมันก็ดีใจเพิ่นมีผู้ใหญ,ญ่ใจดีสวยเหลือเพิ่นพี่น้องเงินกับพิ่น้องก็ไว้ซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้อง ปัญ่าขับ,บ,บรับในภาคพี่น้องในบรรยากาศริมธงหน้าพี่น้องริมธงหน้าสบายหูสบายตาพี่น้องหนาบินอยูกอากา่กันแด้ไหมฮะก็แล้วเนออ้อง ดีสบายดีแม่มาีนล่าคนเกิดมันจั่นเดอิมในกระสีมาลันเพลินแบบคืนมั่นใจักโลกาสลับจ้างเนาะโโดดยในกระสีมาลันเพลินบุ้มเห็นลำแพนลำแพนแม่เนล่ามาเห็นสายคนโกงและน้องจะคว้างเมื่อโซเป็นอายสิได้บ่และแค่ไหนความเชิงแท้ ลพนางสีโออายเจยั <c oughs> มน <ละ S 2> มวนวนเพนนางเอ้ยเพนนางเอ้อ,อ,อโอ้นยนอไซนอไซไปไปไอไปห้น้ำน้องบอลหรือไปไปใดเพนอายุใส คกังยเขาเป็นคเด็เซื้อเดเขาววนวนมนันบกงวแจนันบองสาวแวแวให้แเจ้าผูกแวไม่แวใส่าวเาัเหรียญลางันะเซนแม่ลยปเลกินล้นาวนเ้า่นเติเ้อเราเรียกบรพนเจ้นเิซนเพื่อลอดไปเรา้น่อยโซดา้อยได้ผัวเราไ้น่อยโซดาได้นอย เจเตัดมือหาจะอยู่นํำนางเอาจนกบฟูเลยอ่ะใจสุขียงผู้ใจอ่าอ่าอ่ามวนมวนมวนขอบใจหลายๆเด้อแต่ละคนอยู <ừ. S 2> ด่ดีมีแหงขอบใจหลายๆอัดซอย <c oughs> ซอยให้บัทหนึ่งซอยซอยตัจบยซอย,<ด>ซ,อยซอยให้พากหลายคนเา่ามันนีลเบ้าเอนแทนมันนีลาเบือน่ะมันนี่ละก็เป็นว่าบ่อเช่า จ๊อว uh <laughs> ่ะจุ๊บจุ๊บว่วนวนๆๆเอาโม้ขับใจทั้งแมนมันลลายๆเนกะให้ความห่วงมือถ่ายทาพี่น้องเ้อเป็นแบบเนาะแบบกันมวลมวลเปเนไย เบอส์เลียดเรื่องบอส์เลียดเนาะเบกาเบวาาก็อยู่ในใจนะคะเขาก็อยู่ในใเข้ากับซองเบวาเขาจะเอาข้อมูลมาก่อนเขากับอยู่ซ้ำนี่เลวเอาขาวบกคิจยังไหลแมนแมนก็มึนเว้าโอ้แมนเลยแมนคนก็มึนเว้าใกินตามมึงหุงเขากับเบวากินข้าวแซ่บเขากับจะมีความสุขแมนหรือว่าเข้ากินข้าวกับแจ่๊เพาก็มีความสี๊ยบซุกเบวาเขาเบียดอยู่ดีมี่แห้งขนาดเขาก็สูบไปแมนเบวาแม่บันทีน่ากัเป็นคนเกิดวันจันทร์แต่ก็มีแต่อยากงามบอและอยากหยังบอกกับบอด แล้วเนี่ปนอนบสบัดคืนสดแจ้งก็ได้ยากม่วนอยากงามจะเป็นคนจจงดาานาเมมนลากระบืเทียเมมนล่าก็สบายดีสียได้ลูได้จ้าได้มีได้หักวัตตไปได้เมือแรงวัตไปได้กค้รอเพิ่มได้ในเด็ไปซื้อเสก่าซื้อน้อเก่าซื้อราฟซื้อย่อยังเซเว่นน้อยแรงหักแม่ยุดขายมาดนระเบ้อันนี้ค่ะโอ้โมีทึนละแม่เนาะ

ดีใจพี่น้องเอ้ยเด้มาซอยเพื่อนก็ดีใจกระกอบโมกขอบใจทางผู้ใหญ่อยู่อเมริกาอะไรพี่น้องเอ้ยที่เพื่อนซ่อยเนาะเพื่อนกระเบิงคลิปแล้วเพื่อนอีตนเพื่อนว่าพี่น้องอีตนแม่มานีลาเพื่อนว่าที่แรกว่าเพื่อนหลังนงานเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่น้องสวิตมาเพื่อนรังานตอนเพิ่นอยู่นี่ถือว่าสดชื่นพี่น้องบรรยากาศดีขนาดเลยธรรมชาติธรรมชาติเป็นแดนเซอร์ได้เมื่อกี้ดีกาไา กครแตะผมพี่ฮัพี่ดอกครับวิหารยันลุบท่วหักเนาะอย่างฤทธิธรรมชาสตร์เกษตรเบ้าขึ้นมาเบ้าเรื่องทุกเรื่องยากนะที่น้องแม่ลำบากทุกท้ายเบ้าหลักการอยากให้พี่น้องเขึ้นไงไต่ต้นเนาะผ่มีลูกบ่มีผัวบ่มีลูกบ่มีหลานอยู่น้ำเนาะคาดว่ามีลูกมีหลานใครแตะบออยู่ลูกหลานพอได้ใส่เลยอย่งพี่น้อง กินเขากับตำบังหุงเป็นไตต้นผนได้เป็น้องไงกับเขาเจ้าเมันเงินมันมันกับได้เงินส่วนนี้ไปกันไปซื้ออินซื้ออินซื้อยังกินพี่น้องบํารุงตัวเองเมึงมึงมึงเป็นไงซื้อเครื่องเขาเซเว่นเป็นเซเว่นเซเว่นเป็นกพารภาคบนว่ากันติดอันนี้เขาติดดีไร่ผลยุบตลกไป้องหมดซีเรียลเลยไปมันเท่ากับยางกับพี่น้องผลไปน้องคึ่งมาเลย กลางธรรมชาติพี่น้องเบุตรรถเขาก,ก็จอดพี่น,น้องไก่เต๋อผักทำคนเมียนพี่น้องหักแนมมาก็เห็นก่อนสิเมื่อก็กเก็บพักพีกน่น้องพักแวนพี่น้องมาพักแวนมากินกับแกงน้มใหม่พี่น้องพักแวนจากธรมรมชาติ บนมีดอกปีงมีดอกผักเวนกี่กับแกงน้ำไหคักปัญญามี้อกเวร์ไรสวีนเอาบีนี่นี่ผักกระหยิ่งได้ผักกระยงแวี้อง มึงอยาเที่ส่งปลาหลุดยังไกลอยู่พี่น้องไปยยากอะไรว้นเสาร์หลุดบิร์นขามาพอได้พี่น้องขี่ต้มบนโต๊ะแต่ส้วงนีพี่น้องกันส่วงันยามแรกดิสจ็บพี่น้องขี่รถมาสบายย่านเป็นยามคนีนรถเช่าขามาให้เรา น้องจะสบายพร้อมกินเข่าไปน้องมาหน่อยตัวเลยอยู่ดอกพักกระเญงบักบักใหญ่นึงเด็ดเอาก่อนมือเถื่อมีหมึกต่อตั้มสมึกต่อพี่น้องพักกระแยงอยู่หายน่าพี่น้องเลยน้องงาพี่น้องแกงเสียปลาแกงกระเซาพี่น้อง พักกระยางเอาพี่น้องบันทึกมาห่อนหองเลยพี่น้องเอาคลิปนี้การเสียดคอลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดี